มา
วันนี้วันอะไร
วันนี้ ได้มาได้มาวันนี้วันอะไร
วันอะไรครับเนี่ย รอแท็กซี่เติมแก๊สกูลงมารอหลังรถแป๊บเดียวไอสัตว์ลืมกูเลย
วันแล้วนะ
อยู่กับคุณแป๊ะดูดแหนม
ครับผม
แล้วก็บัณฑิตบิทฟักออฟ
เจ้าเก่าเวลาเดิมนะครับก็คือแนะนำเสมอว่าอย่าเล่น
อย่าเล่น
ไม่ต้องเล่น
อย่าเล่น
ไม่ต้องฝาก
ฝากมา
ดูเฉยๆ
ฝากมาเลยเฮียใส่โค้ด
ดูเฉย
PDN ด้วย
<laughs> เอาใช่นะฮะ
มุ่งแล้ว
ถ้าจะเล่น
ใส่ฝากแล้วใส่โค้ด
อันนี้หิวหิว
PDN หิวแล้วเห็นไหม
หิวแอมเฟลละ
ตอนเนี้ยฝากแค่สามดอลลาร์มันก็ได้แล้ว
อ่า
เอฟ โฟร์ How Medusa และก็ดาก็รอส่วนข้างบนก็ยังเป็นแถบเดิมนะครับคือ
อ่า
Butterfly Knife ครับแล้วก็ถุงมือ
ถูกครับผม
Glover เรานี้
ถูกครับผมโอเวอร์รามีอ่ะถ้าหากว่าพร้อมแล้ววันนี้พี่อยากทำอะไรบอกไปเลยใจกูอยากแม่งแบบ
อ๋อคุณถามอะไรผมคุณถามอีกทีเมื่อกี้คุณถามว่าอะไร
วันนี้พี่อยากทำอะไรบอกเลยพี่
อยากเรียกเด็กเอ็นมาเย็ดหีครับ
โอ้โห
สามคนติด
หมายถึงว่า
อืม
เรียกเด็กเอ็นเนี่ยมาดูฝี
ไม่ใช่เย็ดหีได้เลยครับ
ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าเรียกเด็กเอ็นเนี่ยมาพาไปดูหมี
อืมคือเย็ดหีแล้วก่อนเย็ดหีเลียหีก่อนด้วย
ก็คือเราเนี่ยจะเคลียร์ฝีกัน
ใช่
เฮีย
เคยได้ยินสุภาษิตจีนไหม
คิดว่าครับผม
มังเหมียวสื่อใกล้ก่อนเนี่ย
แปลว่า
การเลียคือการลงทุน
อ๋อก็คือการมีเมียคือการลงทุนใช่ไหมฮะ
การ การเลียเนี่ย
เรียนนี่คือแบบว่า
หรือเลียหีนี่แหละ มาห้ามเซ็นเซอร์ด้วยคำนี้
ครับผมก็วันนี้เราจะมาเลียหี
ไม่
มันก็
เซ็นเซอร์อื่นจนจนยกเว้นไอ้ตัวเนี้ยค่อยตก
อ่ะมาเคสไม่เท่าเหมือนเดิมนะครับผมนะเออมีดมันก็แจกไปแล้วนะครับผมทั้งหมดประมาณ น่าจะสี่ห้าเล่ม
อ่าอ่าอ่า
ยินดีด้วยนะยินดีด้วยใครที่ได้ยินดีด้วยนะครับโอเค
ยินดีคนที่ได้ครับสุดยอดเลย
มาไปที่ Crash Battle Create Battle มึงก็ดวงดีสวยพี่รอบนี้ ฮะ
ครั้งที่แล้วเราดวงซวยได้ใช่ไหม
ใช่
คุณถามผมไหมว่า
เออ
ผมว่ามันชอบสลับซ้ายขวา
เรามีดวงดีนะ
ดวงซวยเหมือนเดิม
ตัวเหมือนเดิมเหรอ
เราเราต้องพลิกพลิกลิ้นไง
อ๋อพลิกลิ้น
เราพูดเหมือนเราจะไปไปดวงดีแต่เรากลับมาซวยฮะ
อ่า เออเขาทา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 กับผม
เป็นไง นี่สูตร square root ที่ยี่สิบเจ็ด
เชียร์ square root ยี่สิบเจ็ด
ใช่
ทั้งลิปดาเหนือเหรอพี่
ลิดาใต้ละเปลี่ยนละเปลี่ยนละคุณพูดอะไรมาผมจะพูดตรงข้ามคุณหมด
มี มีลิปดาใต้ด้วยเชียร์ โอ้ยเชียร์ลิปดาใต้ก็เอาว่ะเฮ้ยอ่ะรอบนี้ผมขำๆแล้วกันนะ
ใช่ลิดาใต้ คุณคัดมาเลยคุณคัดมาเลย
อ่ะแล้วก็ไป
คุณคัดอวอนมาเลย
อ่ะเท่านี้แล้วกัน เอาพันสองห้าสิบแล้วก็บวกอันนี้ไปสักหนึ่งแล้วกันนี่ไอ้ร้อยร้อย พอปะเกิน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 ไม่เป็นไร
ไม่พอ คุณเบิกไอ้สี่สิบพอแล้ว
อ่ะแค่นี้นะลิปดาเหนือไม่พอ
ไม่พอ
ลิปดาใต้ไม่พออีก
ไม่พอคุณห้าสี่ได้อยู่มั้ง
อ่ะโอเคลิปดาใต้มา
โอเคโอ้ย ปิ่มพอดีเลยอะ
เอาปิ่มเอาปิ่มเอาปิ่มสามสาม
ไอ้เหี้ยปิ่มคุงเลย
ดวงดีชนะถูกปะ
อ่ะ เฮ้ย
ดวงดี
ผมบอกว่า
ดวงดีดวงดีดวงดีแบบหลอกแบบหลอก
อ๋อหลอกหลอกมันหลอกมันต้องดวงดวงเร็ว
ดวงดีชนะ อ่าก็
พูดไปเลยว่าเราเราพลิกลิ้นเพื่อกลับไป
พลิกลิ้น
ดวงเหี้ยอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
เราต้องลุ้นให้ทางขวาเนี่ยบวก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 
ใช่ครับผม
ต้องลุ้นให้ไซโกนากิดอะดาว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 
ถูกต้องครับผม
ไปเพลงมา First Day Out Cool
บิชมาฟักนี่เนี่ย เริ่มแล้วพี่
เด็ก one million บาท
one million dollars one mil สี่สิบดอลพี่
เซเกได้พ่อเอ้ยมันด่าพ่อมึงอะ
เอาเหี้ยด่าพ่อกูเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยโอ้โห
มึงจะดวงดีทำไมแป๊ะ
ไอ้เหี้ยมาถึงมันเปิดเหี้ยจัดเลย
โอ้โหสเกตได้พ่อเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมันมันมาเหมือนกัน
ใครแทง
แต่เรานำกว่า
โอ้โห
เดี๋ยวรอเดี๋ยวมันทองเดี๋ยวมันทองรอมันทองมันให้มันทอง
เฮีย โอ้โหแม่งชอบสลับซ้ายขวาด้วยเวน
โอ้โห
เรียนไปโรงเรียน
มันทอง
โทษครับไม่เข้าโอ้โหมันก็ทองแล้วก็ทอง
โอ้โห กะหรี่จัด
กะหรี่ปั๊บ
ว่าเดี๋ยวจะกูนี่
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเอ้ยเอ็นนี่นะ เฮ้ยเด็กฟอร์เดไอเด็กคู
ขอบาเค
เด็กฟอร์เดไอเด็กคู
หืมเอเคอยู่ที่เราอะเฮ้ยเราเบาเราเบา มีคนต้องนอนละเมอ
เฮีย มีดไปไหนวะฝั่งมึงอะ
ที่ความต้องเลือกเคสว่ะ
เอาไปทำควยแล้วฟาร์มาร์ทอะไอสัตว์
กูเลือกเคสแล้วไม่ได้คู่เลยเลยว่ะ
มึงแม่งแอะราวนี้แปะ
ที่กูแว่เรามีกูคือทูรี่
ใช่เดี๋ยวมึงเอาลูน่าไปเวน
ลูต้า โอ้โห
โอ้ย
อีแปดสิบ
ไอ้เหี้ยเอ้ยอีดาเพลีย
โอ้โหเฮ้
โอ้ยอีดาเพลียเอ้ยเวน
ย หูคุยมากรอโลตุสรอโลตุสเรามีโลตุสอยู่ โอ้โห
โอ้โห
เฮียเอ้ย
ย
โลตุสโลตุส มานับมันมาหนึ่งมันมาหนึ่งเริ่ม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 พันห้า
เฮ้ยเฮียเอ้ยไปดีๆหนักๆเลยฝั่งมึงอะ
มันทอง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 โอ้โห้
มีดเว้ยโอ ย
เฮียเอ้ย มันมันดักกันรอมันดักกันรอมันดักกันรอ
โอ้
โอ้
ย
ไอ้เหี้ยนิดเดียวว่ะหยีพันแปดกำไรนิดเดียว
เออ
กำไรนิดเดียวอัปเกรดคือเลิกอันเนี้ยถ้าได้อ่ะ ถ้าได้อัปเกรดคือเลิกไอ้เหี้ยเสียดาย
แม่งเหมือน First Day Out School เลยอะ
ไม่บวกมาตั้งนานอ่ะเสียดายอ่ะ
ไม่เราต้องเปิดเพลงปึกปึกถ้ามันมิวอะปึกปึก
เนาะ ต้องเปิดเปิดขนาดนั้น
เงินเป็นปึกปึก
first day ปุ๊บเรียบร้อย out school เลย
โอ้ยเฮ้ย
first day out school ไม่เป็นไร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 ใช่ใช่เราลิชี่อยู่
เราบวกไปหลายคลิปแล้วถือว่าเกินไปเดี๋ยว
คือเว็บแม่งบ้างไอ้เหี้ยเดี๋ยวเว็บแม่งเจ๊งพวกกูไอ้สัตว์
ก่อนอื่นก็ฝาก
เออ ฝาก
ฝากเงินเข้าไปใส่โค้ด PDN ไงย้ำอีกที
<laughs> อ๋อเนี่ย
เพราะมันเป็นการช่วยให้ทำให้แป๊ะแบบเออมีเงินหมุนเวียนมาสู้ต่อมาเปิดเคสพวกคุณดูนะฮะ
มีต่อ อันนี้จากใจเลยจากใจเลยจากใจเลย
แล้วก็ คอมเมนต์ว่า
ครับ
first day out school
For the out of school yeah
ใช่แล้วก็ ฝากกดติดตาม PDNgam สองด้วยแล้วก็ช่องแป๊ะดูดแหนมด้วย
ครับ ครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุข ดูกันอย่างสนุกสนาน
อืม
First day out school พวกเขาเทียม
Nigga for the out of school, nigga for the out of school, nigga for the out of school, nigga for the out of school
นะ ทำไมล่ะคุณช่วงนี้ชิวอะ
ฮะ
บวกมาหลายคลิปชิวอะเหลือเหลือแต่เหลือเหลือ
เหลือมันเหลือไงมันเหลือไง ตรงนี้แม่งเหลือไงเฮีย
แล้วแล้วเราไม่ได้โหมนะเราแบบพอเราถอนเดี๋ยวนี้เรากลับมาเล่นแค่พันกว่าปกติ
เราไม่ฝากเพิ่ม
เราไม่ฝากเพิ่มมาพันพันสองพันหนึ่งพันสอง
เราถอนขึ้นอ่า โอเค
คือเราเอาไปเยอะ
ถูก
ช่วงนี้
ถูกถูกถูกมีดกูเต็มคลังไงเฮียแล้วเนี่ย
ว้า
First day out of school มีคือ first day out of school คุณครูคุณครูโอ้โหเชี่ยกระเป๋าสวยสัตว์เลย
เจอกัน